เมื่อยแอ้แหล่พี่น้องเอ้ย แต่เช้าจนว่าเที่ยงจนว่าบ่าย เฮ็ดเวียกแล้วก็ฝอยหั้นตั่วบัดทีนี้ อันนี้ให้เบิ่งอิหยังว่าติ ให้เบิ่งอะโวคาโดต้นนี้ 3 ปีกว่าพี่น้อง 3 ปีกว่าท่วมหัวยื่นมือบ่เห็นนี่ล่ะ เสียงอิหยังขวกขากขวกขาก โอ้ย ลูกพี่ข้อยเล่นหยังบุ ลูกพี่ข้อยเล่นถุง นี่ 3 ปีกว่าพี่น้อง จักเพิ่นเป็นจักปีดอก เพิ่นจั่งเป็นหน่วยแหม ความหมายแหม อะโวคาโดจักปีเพิ่นจั่งเป็นหน่วยนะ ผู้ใดฮู้ตอบคำถามข้อยแหน่ ข้อยบ่ฮู้จัก ข้อยบ่เคยปลูกนี่ล่ะ ปลูกติดนี่ล่ะ มีอยู่สองต้น ต้นนี้ 3 ปีกว่า ต้นนี้ได้ปีครึ่งนี่ ต้นนี้ เพียงเอิกนี่ล่ะพี่น้อง เพียงหน้าเอิกเฮานี่ล่ะต้นนี้ อะโวคาโดต้นนี้นะ ปีครึ่ง ส่ำนี่ล่ะจ้ะ ก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่พี่น้อง ข้อยก็บ่เคยปลูกหรอก เพิ่งฮอกก็ปลูกนี่ล่ะ แต่ว่าต้นนี้ต้นใหญ่แล้ว คือสิได้กินหน่วยอยู่ดอก คือสมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่น ไอ้นี่ น้ำขี้ฝุ่นบ่อปลาหั้นแหม เวลาเฮาสูบเฮาเปลี่ยนออก เฮาก็ถ่ายมาใส่ นี่ ปล่อยมาใส่ต้นไม้ มันก็สิแม่นดูทางงามบาดทีนี้ อันนั้นต้นนั้นคะน้า ต้นคะน้าเม็กซิกัน ผักผงชูรสนั่นล่ะ ง่ายๆ อันนี้ต้นบักเฟืองข้อยกำลังงาม บักเฟืองยักษ์เด้ เพิ่นว่า ตอนซื้อมาปลูกเพิ่นบอกว่าบักเฟืองยักษ์หน่วยมันใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า แต่ว่าสิได้เห็นหน่วยง่ายบ่ บ่ได้เห็นง่ายดอก คือเดียวเบิ่งทรง ต้นบ่ทันได้ใหญ่อยู่ ตะเปาะแตะแปะ อันนี้ต้นสาบเสือ ให้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ข้างบ่อปลาพี่น้องปลูกต้นไม้ โอ้ หลายอย่างหลายแนวหลายต้นไม้ อันนี้เครือหมาน้อยต้นนี้ อันนี้ต้นหมาน้อยข้อยต้นนี้ กำลังแตกเครือขึ้น กำลังแตกเครือขึ้นงามๆ พ่อใหญ่อ้วนลาวย่างไปก่อนข้อยแล้ว ลาวได้เครื่องสูบน้ำ ลาวไปอาดลาดเลยยังวะ บ่อนี้ปล่อยน้ำออก พักไว้ให้เพิ่นแห้งจักหน่อย พักบ่อ กะว่าบ่อแห้งบ่หยังก็ทำความสะอาด จั่งสิเอาปลาชุดใหม่มาลง มีผู้ลางคนเพิ่นถามข้อยเด้ เพิ่นว่าข้อยไปเฮ็ดอิหยังมา คือเทิงจ่อยเทิงดำแท้ว่าซั่น เทิงขี้ร้ายแท้ แต่กี้คนผู้สวยๆ ว่าซั่นว่า ตกอับบ่ว่าซั่นว่า บ่มีงานบ่มีอิหยังบ่ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า ว้าย งานข้อยละหลายแท้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผิดแต่ว่าจากคนผู้สวยเปลี่ยนอาชีพนะ เปลี่ยนอาชีพจากคนหน้าสวยกลายเป็นคนขี้เหร่ว่าซั่นเถาะ เบ้ย เว้าคือแท้ว่า ว่าติ แต่กี้ก็เฮ็ดอาชีพรำวงล่ะพี่น้อง บาดทีนี้ก็เปลี่ยนอาชีพเป็นเกษตรกร บาดทีนี้นะ โอ้ยเนาะ โอ้ย ขาเตะอันก้อนหินสะดุดล้ม อันนี้ก็จักแม่นอิหยังดอกพี่น้อง กองฟืนกองหยังข้อยฟันไว้แต่หาก่อนบ่ทันได้เก็บอยู่ เปลี่ยนอาชีพใหม่ตั๊ว อาชีพรำวงมันบ่ยั่งบ่ยืนเนาะ ห่าลางเทื่อมีงานบ่มีงานมันมายากช่วงหนึ่งแล้วว่าหั่นน่ะ ช่วงโควิดนั่นล่ะ มันก็เลยยาก ก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ตั๊ว เลี้ยงปลาซั้นแหล้ว เลี้ยงปลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอ้ย จิปาถะ ปีนี้เฮ็ดนาเองเด้ สิบอกให้ ปีกายนี่หวา ปีนี้ก็สิเฮ็ดเองคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำ น้ำบ่อปลา ปล่อยมาใส่ต้นไม้ สูบออกจากบ่อ บ่หันกับพ่อใหญ่อ้วน สองเฒ่ายังว่า โอ้ย งานบ่อึดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เปลี่ยนอาชีพมานี่ มาเป็นเกษตรกรนี่งานบ่อึด บ่อึดแนวเฮ็ดยังวะ เกี่ยวไปเวียนมาอยู่รอบบ่อปลานี่แหละ ออกจากบ่อนี่ไปบ่อนั่น ออกจากบ่อนั่นก็ไปบ่อนั่นพู้นแหล้ว โอ้ย มันหลายบ่อเนาะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาแล้ว เฮ็ดอาชีพรำวงเฮาก็ต้องแพงหน้าแพงหนวดเฮาเนาะ คันอาชีพรำวง ถืกแดดดำแหน่ก็บ่ได้ หน้าก็บ่ต้องเข้าฝ้า อย่าให้มันเข้าฝ้า หน้าต้องขาวต้องสวยตลอดนะ อาชีพรำวงนะ พู้นแหล้ว อาชีพเต้นกินรำกินเนาะ ใช้หน้าใช้ตาหากิน มันก็ต้องแพงหน้าแพงตา บาดนี้มาเฮ็ดเกษตรกรรมนี่เว้ย บ่ต้องยุ่งเลย อยากดำก็ดำ ปล่อยธรรมชาติเลย ธรรมชาติสุดๆ เลย บ่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลัง บ่ต้องคิดอิหยังหลายพร้อม เพราะว่าข้อยมีความสุขเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้ตกอับนะ บ่ได้ลำบากลำบนอิหยังเลย มีความสุขดีแท้ ชีวิตแบบนี้ข้อยละว่า ข้อยอยากใช้ชีวิตแบบนี้โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องยุ่งยากกับไผ บ่ต้องดิ้นรน บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องหลาย บ่ต้องนั่น บ่ต้องนี่ บ่ต้องโน่น โอ้ หนหวย เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่กับหมากับแมว ข้อยละว่ามีความสุข โอ้ย ปีกล้วยยายคำ พู้นน่ะ ปีกล้วยยายคำ ลักปีกล้วยยายคำซะบ่ ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ คนห่า โอ้ย คนห่าว่าซั่น โอ้ย อย่าถืออย่าซา อย่าสมอย่าสา เว้าเล่นเว้าหัว พู้น ลูกพี่มานอนเฝ้า คักขนาดเด้เดี๋ยวนี้ มาคุมงาน โอ้ย พู้น มะม่วงข้อยกำลังเป็นดอก มะม่วงแก้วข้อย เป็นหมากน้อยแล้วก็มีพู้นน่ะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่พู้นน่ะ จักหน่อยข้อยก็สิมาหากินบักส้มบักแซวอ้างหมู่เจ้าเท่านั้นแหล้ว จักหน่อยนี่ ดอกเต็มต้นอยู่ มะม่วงน้อย มะม่วงน้อยแนมบ่เห็นดอกพี่น้อง ดกอยู่เด้ แต่ว่ามันหน่วยน้อย มันแนมบ่ทันเห็นดอก ดกดกปีนี้ สิได้กินส้มอ้างหมู่เจ้าอยู่ดอกคือ ลูกพี่นอนเบิ่งสะลอสะแลอยู่ ครับ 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 ผู้ลางคนเพิ่นละว่า ป๊าด ก็เลี้ยงหลายแท้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ ข้อยเป็นคนโลกสวยตั๊ว ข้อยเป็นคนโลกสวย ข้อยเห็นมันตกมันหล่น เห็นมันนั่น ข้อยก็ยกมาเลี้ยงเป็นครอบเป็นครัวเลย โอ้ย เอ้า หาวพุ้นน่ะ นี่น่ะ ครับ ครับ ยามนั้นก็ปล่อยออกมาเล่นพี่น้อง ยามนั้นก็ปล่อยให้เพิ่นออกมาเล่น ยามนั้นก็อันนี้ไว้ เพราะว่าคันอยู่นำกันหลายๆ ตัวแล้วเพิ่นสิยุ่งยาก สลับกันออก สลับกันออกมาเล่น สลับกันย่าง ครับ ครับ ไอ้แหน่ ไอ้หมาน้อยน่ะ ไอ้หมาน้อยๆ นี่ หมาน้อยๆ หืม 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 ครับ เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยออก ฝั่งพุ้นออกก่อน ฝั่งนี้จั่งค่อยออกลูก ออกพร้อมกันมันหลายตัว มันสิแนมบ่ทัน มันสิยากคนนะ เฮ้ย อยากออกวะ เฒ่าๆ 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 อยากออกบ่ลูก โอ้ย หนีจากดอกบ่นี่ โดนแล้ว ฝอยแล้ว โดนแล้ว อยู่ดีมีแฮง เดี๋ยวมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด 19 บ๊ายบายนะลูก รวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับเด้อ หวัดดีลูก ครับ ครับ บ๊ายบายนะลูก วันนี้หลับตาใส่บ่ นี่ บ๊ายบายนะลูก วันนี้ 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 โอ้ย ลูกอะ เดี๋ยวจั่งออกลูก จั่งออก เออ เดี๋ยวจั่งออก เดี๋ยวจั่งออก